สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีนะฮะสวัสดีครับ
สวัสดีนะครับสวัสดีครับ
อุ๊ย ไม่ได้อยากถามเรื่องเส้นผมเท่าไหร่ คือออร่ามาเลยอยากถามเรื่องหน้าไปด้วยเลยเชิญนั่งเลยค่ะ
ขอบคุณครับ
ไม่ต้องนั่งค่ะยืนบนเก้าอี้เลยค่ะ เอายังไง จะให้เขายืนคุย ฮะ
ยืน
ให้ยืนหรือนั่ง โอเคไหมคะ
โอ้ยได้ครับ
โอเคครับ
โอเค
สบายมาก
ให้ยืนหรือยืนบนเก้าอี้
ได้สิจ๊ะ
โอ้โห
พอและเราก็ได้คืบเอาศอกจริงๆเลย
อะไร
อ่ะให้เขาแนะนำตัวเนาะอยากฟังเสียงเขาแนะนำตัวทีละคนได้ไหมคะ
ได้ครับ
ได้เลยฮะ ผมไปเลย สวัสดีครับแซนต้าครับ
สวัสดีครับเพิร์ธครับ
อยากให้ทั้งสองคนฝากแฮชแท็กของงานนี้หน่อย เพราะวันนี้มี
ครับ
X Perth กับ Santa
ใช่ฮะ
ครับผมแฮชแท็กก็คือเซรั่มปลุกผม
เซรั่ม
X PerthSanta ครับ
ค่ะ
เป็นภาษาไทยนะฮะ
เป็นภาษาไทยนะแล้วก็ถ้าเป็น
ใช่
L'Oreal เนี่ย เป็น L'Oreal Professional นะคะ จะใส่แฮชแท็กให้เรานะคะ ติดแฮชแท็ก3 อันเลยนะคะ แฮชแท็ก L'Oreal Pro TH แฮชแท็กเส้นผมใหม่ใกล้ฉัน แล้วก็แฮชแท็กเมื่อสักครู่นี้นะคะ เซรั่มปลุกผม X Perth Santa ค่ะ ขออนุญาตอยากรู้ว่าปกติเนี่ยดูแลเส้นผมให้กันละกันยังไงบ้างคะ
<laughs> และนี่ครับผมก็มีฉีดเซรั่มครับผมเซรั่ม
ก็ที่บ้านผมก็มีอยู่แล้วของ
เออ
L'Oreal Professional ฮะ
ค่ะคุณฉีดให้กันไหม
ใช่ <laughs>
สมมุติถ้าจะฉีดให้กันคุณจะฉีดยังไงอาเซนต้าจะฉีด
ครับ อะไรเนี่ยฉีด
ครับ
ให้เพิร์ธจะฉีดตรงไหนยังไง
ให้พี่หน่อย อ่ะฉีดยังไงฉีดยังไง
อ่ะฉีดข้างหลังเหมือนกัน
อ่าแล้วเป็นซานต้าเนี่ยผมจะแหวกให้แล้วก็ฉีดนี่
อ่า เออเออไม่ให้แหวก
มีเทคนิคยังไงในการปลุกเส้นผมให้ตื่น
ครับอย่างแรกเลยของผมเนี่ยจะใช้เป็นแชมพูก่อนครับ
ครับ
รู้สึกว่าตัวเนี้ยที่เราใช้อ่ะมันทำให้แบบมีผมมี volume นะอย่างปกติผมมีปัญหาคือผมไม่ค่อยมี volume ไง
อ่า
แล้วหลังจากใช้อันเนี้ยก็คือ volume ก็ขึ้นเลย
ครับผม
มันขึ้นง่ายเลย
ใช่ครับ
ของผมก็คล้ายๆกันเลยพอใช้แชมพูเสร็จแล้วผมก็จะใช้ตัวSerioxyl
ครับ
Advanced Serum ครับผม
ค่ะ
ครับ
ฉีดสเปรย์ไปเลย
อืม
นี่หลังแชมพูเสร็จครับผม
ก็บำรุงหนังศีรษะด้วยเนาะ
ใช่
ครับผม
สำคัญมากเลยฮะ
เอาจริงๆเห็นผมแบบสวยเซ็ตมาหล่อขนาดนี้เคยมีปัญหาผมร่วงกันบ้างไหมคะ
เยอะมากพี่หอม
ประจำเลยครับ
จริงเหรอ
จริงเพราะว่าอย่างพวกผมอะต้องเจอทั้งแดดมลภาวะบ่อยเช่นแบบ
ใช่ อะแสงแดดอะไรอย่างนี้เซลสเปรย์อะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ
แสงแดด ใช่ครับแล้วไดร้อนอีกที่มีปัญหาอีกก็ทำให้ผมแบบบางทีมันแบบต้องยิ่งดูแลนะ
จริงครับผม
ซึ่ง ตัวเนี้ยยังไงก็ช่วยได้แน่นอน
ใช่ครับผม
เพราะว่าเรามีเคมีทุกวันเราโดนทุก
ซีร็อกซิลนะฮะ
ใช่ครับ
วัน
ครับ
จริงๆเคมี พวกสเปรย์อะไรพวกเนี้ยก็
เป็นตัวทำลาย
ถ้าล้างไม่ออกนี่ก็คือมีปัญหาเหมือนกัน
มีปัญหาแน่นอนเลยครับ
มีปัญหาครับผม
อยากให้แบบทั้งคู่ให้กำลังใจแฟนๆ ที่ตอนนี้ไม่ใช่แค่ผมบางผมร่วงบางคนน่าจะผมเปียกด้วย
เปียกมาก
ผมเปียกอยู่ด้านหลัง
นี่ ใครผมเปียกนะฮะผมนี่ใช้เซรั่มได้เลยนี่
เพราะว่าใช้แบบเปียกกับแบบแห้งได้อะถ้าเกิดจะฉีดให้แฟนคลับคุณจะฉีดตรงไหน
นี่ผมจะไปเดินฉีดตรงกระหม่อมทุกคนเลย
จริง
จุ๊บเหม่งหนึ่งที
อ๋อคือฉีดเสร็จแล้วจุ๊บเหม่งด้วยอ่า
เอาพี่เพิร์ธให้กำลังใจแฟนคลับหน่อยวันนี้มาเชียร์เรา
จริงๆก็ต้องขอบคุณทุกคนมากนะฮะแล้วสำหรับใครนะที่มีปัญหาผมนะไงก็อยากจะฝาก LorealProfessionnel ไว้ด้วยนะก็คือตัว
ใช่ครับผม
Serioxyl
Serioxyl Advanced Serum ครับ
Advanced Serum เนี่ยยังไงก็ช่วยได้แล้วก็สามารถปลุกผมได้
จริงครับผม
ทำให้แข็งแรงมากขึ้นนะครับ
และที่สำคัญผมไม่มันด้วยนะครับผม
ใช่ ต้องดูแลตัวเองกันด้วยนะจ๊ะ
จริงครับ
อาเสียงกรี๊ดดังๆให้กับเพิร์ธและแซนต้าหน่อยค่ะ แต่เดี๋ยวพวกเขายังจะอยู่กับเรานะเพราะเขามีเซอร์ไพรส์ให้พวกคุณด้วยนะคะขอบคุณเพิร์ธและแซนต้าเดี๋ยวพี่ให้ไปพักก่อนนะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณคร
ค่ะ
ั บ
สิ่งสวยงามบนเวที โอเค ท่านแรกค่ะ อุยสับนุ่งสับหน้ายังเอายังไงเร็ว ตรงกลางเลยเข้ากลางเลย และนี่ก็คือมือที่สาม หนึ่งสองสาม กล้องใหญ่กล้องใหญ่กล้องใหญ่อีกอันหนึ่งกล้องใหญ่อีกอันหนึ่ง เฮ้ยโอ๊ย ต่อไปค่ะ หนึ่งสองสาม ขอบคุณค่ะท่านที่สามค่ะ อันนี้เรามันไม่ธรรมดากรุณาเตรียมโพสท่าจากบ้านมาด้วยว่าจะเอาท่าไหนนะคะ นนท์ไม่ต้องอินทนนท์ไม่ต้องไม่ได้สิทธินั้นเขาบอกว่าลัคกี้แฟนนะเรามีแฟนแล้วแล้วเราก็ตั้งครรภ์ด้วย ดูแลลูกในท้องให้ดี เอาท่าไหนบอกมาเลย ดูเป็นตัวเล็กๆนะปกป้องนะนุถนอม กล้องใหญ่ด้านหลังนะจ๊ะโอเคจ้า โอเคหนึ่งสองสาม ขอบคุณค่ะท่านต่อไปเชิญค่ะ กล้องใหญ่นะกล้องใหญ่ก่อนนะคะ1 2 3สักครู่นะคะ จังหวะที่เขาเปลี่ยนฟิล์มเธอจะได้สนทนานี่ถึงความโชคดีของเธอ จังหวะเปลี่ยนฟิล์ม อ่ะกล้องใหญ่ค่ะ กล้องใหญ่ เปลี่ยนเร็วจัง อ่ะโอเค นับ1 2 3สวยงามขอบคุณค่ะ ท่านต่อไปค่ะ เอาท่าไหนมายังไง ระวังอย่าให้มือบังหน้าลัคกี้แฟนนะ ต่อไปกล้องใหญ่ค่ะ1 2 3ขอบคุณค่ะท่านต่อไปเลยค่ะ จากนั้นก็ยื่นกระเป๋าให้กับแซนต้าและเพิร์ธสะพาย โอเค สาวตัวเล็ก กล้องใหญ่นะคะ ขอบคุณค่ะ Thank you very much ต่อไปค่ะ กิจกรรมนี้นะคะถึงแม้ว่าจะหมดกิจกรรมบนเวทีนะคะคุณก็สามารถร่วมกิจกรรมในงานได้นะคะถึง 2 ทุ่มเลย ไปทำความรู้จักกับผลิตภัณฑ์ดูแลหนังศีรษะและเส้นผมอย่าง L'Oreal Professional นะคะคอยแก้ปัญหาอย่างผู้เชี่ยวชาญจริงๆเราเหมือนมีผู้เชี่ยวชาญประจำบ้านกันเลย อย่าปล่อยให้ผมร่วงแล้วก็ผมบางไปเรื่อยๆป้องกันไว้ก่อนก็ดีกว่านะคะแล้วก็เซรั่มตัวนี้ใช้ง่ายมากๆนะคะเพราะว่าเป็นรูปแบบสเปรย์ท่านต่อไปค่ะ เราสามารถพ่นสเปรย์ได้นะคะไม่ว่าจะเป็นผมเปียกผมแห้งหรือว่า จะเป็นผมหมาดนะคะ เราสามารถพ่นสเปรย์ได้แม้ว่าจะอยู่ในชุดกันฝนนะคะ เอ็นดูอ่ะ แต่มันสวยนะเวลามองไปแล้วเห็นทุกคนคลุมขาวอ่ะอยากถ่ายให้ดูเหมือนกัน สวยเธอดูเป็นแบบเฮ้ยมันด้อมอะไรวะใส่เสื้อกันฝน แล้วก็ต้องขอบคุณทาง L'Oreal Professional ด้วยสำหรับเสื้อกันฝนนะคะทำให้ทุกคนได้สวยงามชูมือหน่อยแม้ไม่เห็นหน้าก็ขอดูมือหน่อย ยังอยู่กันทุกคนน่ารักมากนะคะ เนี่ยฉันเป็นเพิร์ธฉันเป็นเซนต้าฉันรักตายเลยอะ แฟนคลับน่ารักจังเลยอะ และอย่าลืมนะคะ ขออนุญาตฝากแฮชแท็กกันสักนิดนึง เวลาที่เพื่อนๆเราอ่ะจะไปสืบค้นดูงานกันว่างานวันนี้มีอะไรบ้างจะได้หาเจอได้ง่าย ๆนะคะ กับแฮชแท็กนะคะ ขออนุญาตเป็นภาษาไทยนะ เพราะถ้าเป็นภาษาอังกฤษเธอก็เก่งมากในการพิมพ์ใช่ว่ามันยากกว่าแฮชแท็กเส้นผมใหม่ใกล้ฉันนะคะแฮชแท็กเซรั่มปลุกผม x PerthSanta นะคะ แล้วก็แฮชแท็ก L'Oreal Pro TH ค่ะ จังหวะเปลี่ยนฟิล์ม จังหวะเปลี่ยนฟิล์ม รอสักครู่นะ รอสักครู่นะ ยังไงก็ฝากนะคะ เซรั่มตัวนี้ด้วยนะคะ ทำบุญด้วยอะไรนะ แต้มบุญดีจังเลย แล้วดูเหมือนแซนต้าเป็นคนนอก ดูเหมือนเป็นคนอื่น ขออนุญาตฝากนะคะเซรั่มซิล็อกซิลนะคะ ตัวนี้นะคะจำชื่อนี้ไว้เลยค่ะจาก L'Oreal มันไม่ใช่แค่แชมพูและครีมนวดแล้วต่อไปนี้นะคะ เราต้องบำรุงไปถึงหนังศีรษะ มันไม่ใช่การบำรุงเพียงแค่เส้นผมให้ผมสวยหรือมี volume ใดๆแล้ว หนังศีรษะต้องแข็งแรงนะคะ ท่านต่อไปเลยค่ะ หรือว่าใครนะคะอยากจะปรึกษาวันนี้เรามีผู้เชี่ยวชาญนะเกี่ยวกับเรื่องของการตรวจเช็ค สภาพหนังศีรษะและเส้นผมนะคะเราจะได้รู้แนวทางในการรักษาหรือดูแลนะคะคอยสังเกตอาการของตัวเองด้วยค่ะว่าเราเนี่ยมีผมร่วงผมบางอยู่ในเกณฑ์ปกติหรือไม่นะคะอย่างที่คุณก้องบอกนะว่าร่วง100เส้นต่อวันอันนี้คือปกติแต่ถ้ามากกว่านั้นเนี่ยอาจจะต้องหาวิธีนะคะในการรักษาแต่อย่าให้มันถึงเบอร์นั้นเลยค่ะณตอนนี้เรามีเซรั่มนะคะ Serioxyl Advanced Serum แล้วนะคะที่จะดูแลเส้นผมของเรา ได้ไหม โอเคเลย เขาก็สลับกันเป็นคนอื่นทีละรอบ เดี๋ยวเราขอย้อนหน่อยเพราะว่าฟิล์มมีปัญหาสองท่าน โอเค1 2 3สำหรับท่านที่ถ่ายภาพโพลารอยด์ไปนะคะก็เดี๋ยวติดต่อรับได้เลยนะคะหลังจากจบงานที่จุดลงทะเบียนนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอเสียงปรบมือให้กับเพิร์ธกับแซนต้าหน่อยเดี๋ยวให้น้องลงไปซับหน้าแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเราจะถ่ายรูปร่วมกันนะ เธอทำไมเวลาเขายิ้มแล้วมันใจสั่นจังเลยอ่ะ
จ๋า <laughs>
เดี๋ยวเราจะถ่ายภาพร่วมกันนะคะหอมขออนุญาตเรียนเชิญนะคะคุณออนไซดิค่ะ
ได้ครับ
เดี๋ยวน้องสองคนเพิร์ธกับแซนต้าอยู่บนเวทีนะ ขออนุญาตเพิร์ธกับแซนต้าก่อนขอโทษ วันนี้เราก็ต้องขอขอบคุณอินฟูทุกคนนะคะที่ให้เกียรติมาร่วมงานในวันนี้นะคะวันนี้สวยหล่อทุกคนเลยน่ารักมากๆค่ะ อินทนนท์รบกวนไม่ขโมยกระเป๋าตังค์อินฟูท่านอื่นนะคะนั่งดีๆนะคะอินทนนท์ แฟนคลับระวังกระเป๋าตังค์ด้วยนะคะด้านริมด้านนู้นนะคะ ต่อไปนะคะ เอาวิดีโอก่อนนะคะ และลำดับต่อไปค่ะขอเรียนเชิญคุณออนไซดี Professional Product Division General Manager นะคะขึ้นถ่ายภาพบนเวทีค่ะเรียนเชิญคุณก้องนภัสจิโรธนพงศ์นะคะจากเพจนางรมพรมเขียวนะคะเชิญคุณสุกัญญากิรวิทยา L'Oreal Professional Brand General Manager นะคะพี่โพลี่บนเวทีครั้งหนึ่งค่ะ วันนี้ทุกท่านยังคงสามารถเยี่ยมชมจุด Try and Buy นะคะเพื่อเลือกซื้อผลิตภัณฑ์ Serioxyl Advanced Serum นะคะพร้อมกับนำใบเสร็จไปแลกรับน้ำเลเล่นะคะหรือว่ากิจกรรม DIY Workshop ได้ฟรีสำหรับ 150 ท่านแรกนะคะที่ช็อปภายในงานเท่านั้นนะคะ รีบๆนะคะแล้วก็อย่าลืมติดตามช่องทางการจำหน่ายนะคะผ่านทาง EVEANDBOY และ L'Oreal Professional Online ค่ะพร้อมกับติดตามกิจกรรมแล้วก็ข่าวสารได้ทาง LINE แอดของ L'Oreal นะคะ ขอบคุณพี่ก้องค่ะ เรียนเชิญลำดับต่อไปนะคะคุณวราลีโฉมทองดี L'Oreal Pro Brand Activation และคุณเบญญาภาแจ้งคำผู้เชี่ยวชาญผลิตภัณฑ์ L'Oreal Pro ค่ะ ฝาก LINE แอดจาก L'Oreal ด้วยนะคะ @LorealProTH นะคะ รวมไปถึงแฮชแท็กของงานในวันนี้ย้ำอีกครั้งหนึ่งค่ะ ขออนุญาตเป็นภาษาไทยนะคะแฮชแท็กเส้นผมใหม่ใกล้ฉันแฮชแท็กเซรั่มปลุกผม x PerthSanta และแฮชแท็ก L'Oreal Pro TH ค่ะ และใครที่สนใจอยากจะปรึกษาหรือว่าดูแลเส้นผมและหนังศีรษะแบบ full service นะคะก็สามารถไปที่ partner ของ L'Oreal ได้เลยนะคะ กราบขอบพระคุณผู้บริหารทุกท่านค่ะ ฝากผลิตภัณฑ์ L'Oreal Serioxyl Advanced Serum ในวันนี้หน่อยค่ะ
ครับผมก็ฝาก ซีล็อก
L'Oreal
โอเค3 2 1ครับผมก็ฝากผลิตภัณฑ์ L'Oreal Professional นะครับ Serioxyl
Serioxyl Advanced Serum ครับ
Advanced ครับผมไงก็ฝากไว้ด้วยจริงๆก็ดีมากๆอยากให้ทุกคนได้ลองใช้กัน เพราะว่าเราต้องเริ่มเรียกว่าเริ่มบำรุงนะ
จริงครับผมเส้นผมนี่ก็เป็นอะไรที่สำคัญมากๆเลยนะครับผม
ครับผม ใช่ ห้ามเพราะมันจริงๆหนังศีรษะเราอะห่างแค่1 เซนเองเป็นอะไรที่สำคัญมาก
จริงจากหน้า ใช่ครับผม
ถ้าทำให้คุณแบบดูดีมากขึ้นนะยังไงก็อยากจะฝากคนที่พวกเรารักให้ลองใช้กันนะครับ
จริงครับผมฝากด้วยนะครับ
ค่ะ แล้วผลงานฝากผลงานตัวเองหน่อยค่ะ
ครับ
ครับผมก็ ฝากด้วยนะครับผม ครับ ไม่ไหว มาวาเล่ามาวาเล่า
ไม่ใช่แค่โยชิมาทำไม ต้นหอมมาทำไมเอาละค่ะขอบคุณสำหรับงานมงคลสมรสในวันนี้
ครับ
ผลงาน
คลินิกจัดฟันใกล้ฉัน
ฮอปฮอป
ครับผม <laughs> อ่ะมาฝากผลงานครับ
ครับ
ฝากด้วยนะครับ PerthSanta Time Stopper Fan Con นะครับผม
ครับผม แล้วก็มี Jasper
ครับผมฝาก
แล้วก็ของผมมี Scarlet Heart Thailand นะครับอยากจะฝากด้วยก็น่าจะอีกสักพักหนึ่ง แล้วก็มีรักครูทั่วโลกครับมีสติหน่อยคุณทีนะฮะยังไงก็อยากจะฝากทุกคนด้วยนะครับ
ฝากด้วยนะครับ
แล้วก็ฝาก L'Oreal Professional ไว้ด้วยนะครับ
เสียงกรี๊ดดังๆอีกครั้งให้กับเพิร์ธและแซนต้าขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณฮะ
และก่อนจากกันในวันนี้จากทาง L'Oreal Professional นะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติมาร่วมงานแฟนคลับท่านผู้มีเกียรติสื่อมวลชน และอินฟูทุกท่านนะคะ วันนี้น่ารักมากปรบมือให้ตัวเองหน่อยแล้ว
ครับ
หวังว่าเราจะมีโอกาสมารับใช้ L'Oreal กันอีกในโอกาสหน้านะคะ วันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ